ค่ะ วันนี้ค่ะนี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแก้วที่เราใช้ในร้านกาแฟกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือนี่ก็ไปรวบรวมแก้วมานะคะ จากแมคโครค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะ วันนี้ค่ะเน่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแก้วที่เราใช้ในร้านกาแฟกันนะคะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาค่ะว่าอยากจะให้เน่ช่วยมาแชร์หน่อยว่าแก้วเนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วก็ควรจะใช้ยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เน่ก็เลยไปรวบรวมแก้วมาค่ะนี่นะคะ จะเห็นกองแก้วตรงนี้นะคะ อันนี้คือไปรวบรวมมา จากที่แมคโครค่ะ แล้วก็เรียกว่ามีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของแก้วให้ฟังกันประมาณนึงค่ะว่าแบบแก้วมันมีเนื้อยังไงบ้างแล้วแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้อันเนี้ยถ้าดูก็คือส่วนมากเลยก็จะเป็นแก้วที่เราใช้ในร้านกาแฟกันนี่แหละ เนื้อที่แบ่งมาได้นะคะ ที่ส่วนมากเราใช้กันนะคะนี่ก็แบ่งออกเป็น 6 ประเภทค่ะ ก็ 6 ประเภทนี้ก็จะมีเนื้ออะไรบ้าง มีเนื้อ PP นะคะ ที่เรียกว่าแบบบางแล้วก็แบบแข็งนะคะ แล้วก็มี PET นะคะ มีแก้วกระดาษ มีแก้ว bio มีแก้ว gpps โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเนจะมาอธิบายแต่ละแก้วให้ดูค่ะ อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นไซส์ 16 ออนนะคะ คือเนจะพยายามใช้เป็นไซส์ที่เหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้เห็นทรงแก้วค่ะ แล้วเราก็จะได้แบบอ๋อพอที่จะแบบเปรียบเทียบได้นะคะว่าแก้วแต่ละแบบเนี่ยพอมาในรูปทรงที่ต่างกันนะคะ ก็จะได้ขนาดหรือดูแล้วมันก็ดูไม่ค่อยเท่ากันอะไรแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะมาทำความรู้จักกับแก้วแต่ละชนิดกันนะคะ ที่วางเรียงรายอยู่เนี่ยค่ะ แบบแรกเลยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นแบบแก้ว PP ค่ะ แก้ว PP เนี่ยก็คือทำมาจากเนื้อพลาสติก PP นะคะ หรือถ้าชื่อเต็มก็คือ โพลีโพรไพลีนนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อ PP นั่นแหละนะคะ เอาชื่อสั้นๆ เนื้อ PP นะคะ ความเนื้อ PP เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะทำมาจากพลาสติก PP ใช่ไหมคะ เนื้อแก้วของเขาอะค่ะ ก็คือจะนิ่มจะบางนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแก้วที่นิ่มบางแบบนี้ค่ะ จับแล้วก็จะยวบๆได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าเนื้อแก้วเขาเหนียวนะคะ แล้วก็ไม่แตกง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อแก้วก็จะค่อนข้างใสนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ PP ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะนิยมใช้ในร้านที่แบบขายราคาไม่ค่อยแพงมากนะคะ อันนี้ก็จะใช้กันได้ค่ะ ข้อดีของเนื้อแก้ว PP แบบนี้นะคะ ก็คือราคาถูกนะคะ ราคาถูก แล้วก็หาซื้อง่ายค่ะ ตามท้องตลาดทั่วๆไป แต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างที่บอกค่ะว่ามันคือตัวแก้วมันค่อนข้างอ่อนนะคะ ทีนี้เวลาบางทีถ้าเราจะมาใส่เครื่องดื่มที่ราคาแพงๆ ก็อาจจะจับแล้วดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเหมาะสมกับราคาแบบนี้นะคะ ก็มันก็จะอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้อันนี้เราเรียกว่าเป็นแก้ว PP ซึ่งราคาของเขานะคะส่วนมากเลยตามท้องตลาดนะคะราคาที่เป็นแบบไม่รวมฝานะราคาส่วนมากก็อาจจะไม่ต่อ1ใบนะคะไม่ถึง1บาทประมาณนี้นะคะเต็มที่ก็ไม่เกิน1บาท50อย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือ เนื้อแก้วที่เรียกว่าแก้ว PP ทีนี้มันจะมี PP อีกแบบหนึ่งค่ะแบบที่2นะคะเราจะเรียกว่าเป็น Rigid PP นะคะพอเป็น Rigid PP เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นทำมาจากพลาสติก PP ที่มีความแข็งแล้วก็มีความขุ่นมากกว่าแบบแรกนะคะก็จะคนละแบบกันนะคนละ PP กันนะคะส่วนมากเราจะเห็นแก้วแบบนี้ตามร้านกาแฟร้านใหญ่ๆหลายๆร้านนะคะอย่างเช่น Amazon ก็จะใช้แก้วเนื้อ PP แก้วเนื้อ Rigid PP แบบนี้นะคะก็คือเขาจะมีความแข็งมีความเหนียวนะคะแล้วก็จับอยู่ทรงเห็นไหมคะก็คืออยู่ทรงเนี่ยค่ะไม่แบบไม่ยุบยวบยาบอย่างนี้นะคะแต่ว่าสีของ Rigid PP อะค่ะเขาก็คือจะออกแนวสีขาวขุ่นแบบนี้เห็นไหมคะก็จะมีสีออกแนวทึบหน่อยนะคะไม่ได้ขาวใส เราก็เอาไปตีแบรนด์นะคะก็จะทำให้ดูเพิ่มมูลค่าก็สามารถที่จะมองเห็นเนื้อของเครื่องดื่มได้ความเห็นสีของเครื่องดื่มได้นะคะก็เนื้อ Rigid PP เขาก็จะมีอันนี้นะคะอันนี้จะเป็น Rigid PP ใช่ปะอันนี้จริงๆก็เป็น PP อีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็น PP แต่ว่าเป็นแบบเนื้อบางอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนื้อบางเราก็จะเห็นนะคะเขาก็จะมีความแบบขุ่นๆสีก็จะขุ่นๆหน่อยเนาะ ทีนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขานะคะของตัว Rigid PP เนี่ยค่ะข้อดีก็คือว่าเขามีรูปทรงสวยนะคะเรียบดูดีเนาะแล้วก็เนื้อแก้วหนาค่ะก็จะเก็บความเย็นได้ดีจับถนัดมือนะคะก็เรียกว่าเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของร้านแหละแต่ข้อเสียก็คือราคาสูงนะคะต่อแก้วเนี่ยไม่รวมฝานะจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 บาทเลยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแก้วเนื้อ Rigid PP นะคะแบบนี้เลยก็ Amazon นะคะเซเว่นมวลชนอะไรพวกนี้ก็จะใช้แก้วเนื้อนี้กันค่ะ ทีนี้แก้วแบบที่3นะคะแบบที่3เราจะเรียกว่าเป็นแบบเนื้อ gpps นะคะ gpps เนี่ยมาจากคำว่า General Purpose Polystyrene นะคะเอาเป็นว่าเรียกสั้นๆ gpps นะคะ gpps เนี่ยเป็นแก้วพลาสติกที่มีความเนื้อใสที่สุดถ้าเราดูนะคะเขาจะมีความใสกิ้งเลยเห็นไหมคะก็หลายๆร้านก็ใช้แก้วนี้กันอยู่เนาะคือมันทำให้เวลาที่เราใส่เครื่องดื่มอะค่ะเราก็จะเห็นความเครื่องดื่มแบบว่าสีสันสวยงามนะคะแล้วแก้วส่วนมาก gpps เนี่ยเขาก็จะยิงขึ้นมาเป็นทรงแบบอย่างนี้เลยนะคะก็คือที่ว่าตูดจะเล็กๆแล้วก็ปากจะบานๆหน่อยอย่างนี้ค่ะลักษณะของแก้ว gpps นะคะก็คือมีความใสเนื้อแก้วแข็งไม่ยวบเนี่ยนะคะไม่ยวบไม่แบบยุบลงไปนะคะแต่ว่าแก้วเนี่ยคือเขาจะมีความเปราะแล้วก็แตกได้นะคะเน่เคยสมัยก่อนเลยอะเคยซื้อแบบนี้มาใช้นะคะพอเราใช้เนี่ยเคยแบบพอมาถึงที่ร้านนะคะเรียกว่าแตกยกแถวเลยก็มีนะคะเพราะว่าคือพอเราวางทับอะไรหลายๆอย่างค่ะกลับมาแตกแบบทั้งแถวใช้ไม่ได้ทั้งแถวเลยก็มีอันนี้คือข้อเสียของมันก็คือ อันนี้ถือเป็นข้อเสียเลยนะ ก็คือแตกได้นะคะ อันนี้สำหรับแก้วอันนี้นะคะ แล้วก็ราคาก็ถือว่าก็ค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนข้อดีนะคะก็คือเขาก็เป็นแก้วเนื้อใสนะคะทำให้เราเห็นเครื่องดื่มสวยงาม อันนี้คือแก้วคือข้อดีของเขาแหละ จับถนัดมืออย่างนี้นะคะ ราคาต่อแก้วของ gpps เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงเกือบเกือบ2 บาทนะคะ ไปจนถึง 3 บาท อันนี้คือจะเป็นแล้วแต่นะคะว่าแต่ละร้านขายราคาเท่าไหร่ แต่ว่าราคาก็คือเรียกว่าจะถูกกว่าเนื้อ PP แบบนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็ราคาจะถูกกว่ากันหน่อยหนึ่งเพราะอันนี้มันแตกได้ อันนี้เรียกว่าเป็น gpps นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแก้วเนื้อ PET นะคะ แก้วเนื้อ PET เนี่ยก็คือจะเป็นแก้วเนื้อที่เรียกว่า หลายหลายร้านเลยนิยมใช้นะคะ PET ย่อมาจากอะไร PET ก็คือ Polyethylene Terephthalate นะคะอันนี้ก็อ่านเอา PET หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าแก้ว pet อย่างนั้นนะคะส่วนมากที่เรียกกันก็แก้ว pet แก้ว pet ก็ PET ก็ pet ไงอย่างนั้นนะคะ ก็เนื้อ PET เนี่ยเราก็จะเห็นมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือมีแบบเนื้อบางกับเนื้อหนานะคะ เนื้อบางกับเนื้อหนาเห็นไหมคะเนี่ยถ้าเนื้อบางก็จะแบบบีบเข้าไปค่อนข้างง่าย เนื้อหนาก็อันนี้ต้องใช้แรงในการบีบนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อบางเนื้อหนาเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ ทีนี้คุณสมบัติของแก้ว PET คืออะไร ก็คือเขาทำมาจากพลาสติก PET เนี่ยก็จะเป็นแก้วเนื้อแข็งเหนียวแล้วก็หนานะคะ แข็งเหนียวแล้วก็หนา แล้วก็ไม่แตกง่ายนะคะ ไม่แบบเราถือเราจับเนี่ยมันจะไม่ยวบนะคะ อันนี้แต่ถ้าเนื้อบางอาจจะมีความยวบหน่อย แต่ถ้าเนื้อหนานี่ไม่ยวบเลยเห็นไหมคะ ก็คือเรียกว่าจับถนัดมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อใสนะคะ พอเนื้อใสมันก็เลยทำให้เห็นเครื่องดื่มสีสันน่าทานนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแก้ว PET ถ้าโดยทรงแล้วอะค่ะเนื้อแก้วของ PET เนี่ยหรือแก้ว pet เนี่ยคือเนื้อแก้วเขาอะจะใสกว่าแก้ว PP เห็นไหมคะเนื้อแก้วจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นแก้ว PP อันนี้เป็นแก้ว PET ส่วนมากเลยเนี่ยอย่างอเมซอน มวลชนเซเว่นนี่ใช้เนื้อนี้ แต่ว่าอย่างสตาร์บัคดอยตุงดอยช้างอะไรส่วนมากใช้เนื้อนี้แบบนี้โอเรียนทัลก็ใช้เนื้อนี้นะคะ เนื้อ pet แบบนี้นะคะ เนื้อ pet แบบหนาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นส่วนมากเลยอะค่ะ ร้านที่แบบว่าเอามาทำแบรนด์ทำอะไรส่วนมากก็จะชอบใช้อยู่ประมาณ 2 แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะด้วยความที่ว่าเขาเป็นแก้วเนื้อหนา เพราะฉะนั้นก็ช่วยเก็บรักษาความเย็นได้ดีระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็พอคุณสมบัติก็จะพอๆกับแก้ว PP แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแก้วเหนียวหนา แล้วก็จับถนัดมือแล้วก็เห็นเครื่องดื่มได้ค่อนข้างสีชัดเจนอย่างนี้ค่ะ ก็ดูน่าทานเนาะสำหรับแก้ว pet เนี่ยค่ะ ราคาเขาเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็เรียกว่าสูงกว่าพวกเนื้อ PP แบบใสนะคะ แล้วก็แบบพวก gpps แบบนี้ แต่ว่าก็ยังถูกกว่าตัว Rigid PP แบบนี้นะคะก็เป็นที่นิยมแหละ ส่วนเนื้อ pet นะคะ ก็มาทำรูปทรงที่เวลาที่เป็นพวกแก้วแบบทรงแคปซูลแบบนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อ pet นะคะ ก็เนื้อ PET นี่แหละ ก็มีความเหนียวเห็นไหมคะส่วนมากเลยนะ ที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ ที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นตัวเนื้อ pet แบบนี้นะคะ ก็เพิ่มมูลค่าเนาะเวลาเราใส่เครื่องดื่มอะค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเราดูนะคะเวลาแก้วไซส์ 16 ออนนะคะเราลองดูนะพอไซส์ 16 ออนนะคะเนี่ย3ทรงนี้นะคะนี่ 16 ออนเหมือนกันนะถ้าเราดูอะค่ะพอเป็นเนื้อเพชรเนี่ยมันดูเวลาที่เราจับอะค่ะทรงเนี้ยเราจะรู้สึกเหมือนเฮ้ยแก้วมันใหญ่อะดูไม่น้อยเนาะพอมาเป็นแก้วนี้แบบดูเหมือนแก้วนิดเดียวอะเวลาลูกค้าเวลาเราขายอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าซื้อไปก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแก้วมันนิดเดียวเองถ้าเป็นแก้วนี้เหมือนกันค่ะเราก็จะรู้สึกเหมือนแก้วน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ว่าจริงๆปริมาณเท่ากันนะคะเนี่ยอาจจะด้วยความรูปทรงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยของแก้วเขาอย่างนี้นะคะมันก็เลยทำให้ดูรู้สึกเหมือนกับแบบว่าพอเป็นแก้ว 16 ออนเนี่ยพอเนื้อเพชรเนี่ยเราจับแล้วเรารู้สึกแบบไม่เล็กนะเนี่ยค่ะไม่เล็กถ้าเทียบกับแก้วอื่นๆนะคะ โอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นตระกูลแบบแก้วกระดาษนะคะที่ว่าหลายๆร้านก็ใช้กันเนาะแก้วกระดาษเนี่ยก็คือข้อดีของเขานะคะก็คือว่าในเกี่ยวกับน่าจะในเรื่องของโลกร้อนแหละนะคะก็คือช่วยรักษา โลกเพราะว่าเขาสามารถที่จะย่อยสลายด้วยตัวเองได้นะคะส่วนมากแก้วกระดาษเขาก็จะมีการเคลือบพลาสติก PE ไว้นะคะเราก็เลยจะเห็นว่าแบบเนี่ยเขาก็จะมีความเงาๆแบบนี้ที่ต้องเคลือบพลาสติก PE ด้วยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวกระดาษก็เปื่อยง่ายนะคะก็เลยต้องมีการเคลือบเอาไว้แบบนี้ค่ะมีเคลือบพลาสติก PE จริงๆแล้วแก้วกระดาษเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าการจับเขาก็ส่วนมากเขาจะใช้กระดาษหนาอยู่แล้วทีนี้การจับก็จะค่อนข้างเรียกว่าแข็งแรงแหละนะคะกระดาษแข็งแรงไม่ยวบเพราะว่าถ้าใช้กระดาษยวบก็เดี๋ยวมันก็จะเปื่อยเร็วใช่ไหมคะก็เลยต้องใช้กระดาษที่หนาแล้วก็มาเคลือบ PE มันก็เลยทำให้การจับก็อยู่ทรงดีแบบนี้ค่ะแต่ว่าทีนี้ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือว่าเราจะไม่สามารถเห็นเครื่องดื่มได้ใช่ไหมคะเราจะแบบมองไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยในนี้มีแยกชั้นหรือเปล่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียซึ่งมันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกน่าทานมันก็ลดลงอย่างนี้นะคะข้อดีของกระดาษนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากในเรื่องของรักโลกแล้วก็คือราคาก็ไม่แพงนะคะแก้วกระดาษเนี่ยส่วนมากเลยเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณช่วง 1-3 บาทเท่านั้นเองก็แล้วแต่นะคะว่าแบบเรื่องของความหนาของกระดาษเรื่องของการพิมพ์ลายหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เรียกว่าราคาไม่แพงนะคะส่วนมาก ร้านค้าที่ขายแบบราคา เครื่องดื่มไม่แพงมากหลายๆร้านก็ใช้เป็นแก้วกระดาษก็ได้ประหยัดต้นทุนแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะข้อเสียก็คือในเรื่องของการที่เราไม่เห็นเครื่องดื่มเนาะบางทีพอเวลาที่เครื่องดื่มอยู่นานๆเข้าค่ะเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นกระดาษที่มันติดออกมาได้อย่างนั้นอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียได้นะคะก็คือว่ามีโอกาสที่แบบจะมีกลิ่นกระดาษนะคะติดออกมาอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเรียกว่าเป็นแก้วกระดาษนะคะก็ทรงแก้วกระดาษส่วนมากก็เรียกว่าไม่ได้เวลาที่เราจับอะค่ะก็ 16 ออนเนี่ยไม่ได้ดูใหญ่มากเนาะเนี่ยถ้าเทียบพอเราเทียบอย่างเงี้ยค่ะพอเราถืออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเลย16 ออนมันดูแก้วเล็กนิดเดียวเองอะดูไม่เหมือนไม่ค่อยคุ้มนั่นก็เลยเนี่ยว่าเลยเป็นสาเหตุว่าพอเป็นแบบพวกแก้วกระดาษแบบนี้หรืออย่างพวกแก้วPP แบบนี้เขาเลยไม่ค่อยขายไซส์ 16 ออนกันเพราะว่ามันดูแบบดูเล็กอะดูแบบเนี่ยดูดิเล็กนิดเดียวอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวก PT เนี่ยแก้ว 16 ออนก็นิยมอย่างนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ แก้วอีกแบบหนึ่งค่ะ เราเรียกกันว่าเป็นแก้ว bio นะคะ แก้ว bio ก็คือเป็นแก้วที่ย่อยสลายได้ เพราะว่าเขาอะค่ะก็คือผลิตมาจากพวกข้าวโพดหรือพวกธัญพืชอะไรต่างๆ ส่วนมากแก้ว bio ก็จะมีบอกเรานะคะ บอกเราอย่างเงี้ยทำจาก bio อย่างนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการรักโลกเหมือนกัน เพราะว่าเขาสามารถย่อยสลายด้วยตัวเองได้นะคะ ในช่วงประมาณ 5-10 ปีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองอย่างนี้นะคะ สำหรับแก้ว bio ค่ะ ส่วนมากเลยก็จะออกมาในทรงที่เหมือนกับ PET หรือแก้ว pet นะคะ ก็เรียกว่าถ้าวางคู่กันเนี่ยดูแทบไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็แก้ว bio ก็มาทำเป็นพวกแคปซูลได้ด้วยนะคะเนี่ยก็คือจะออกแนวสไตล์เหมือนพวกแก้ว pet มีลักษณะเป็นเนื้อใสเหนียวแบบนี้นะคะ แต่ว่าสามารถย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ ร้านนะคะที่แบบว่า มีกระแสรักโลกก็จะใช้เป็นแก้ว bio แบบนี้กันนะคะ ซึ่ง ก็ดีอะค่ะ คือข้อดีเขาก็จะเหมือนกับแก้ว pet นะคะ คือมีความใสความเหนียว แล้วก็ข้อเสียก็จริงๆ น่าจะมีเรื่องเดียวค่ะ คือแพง <laughs> เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าราคาของแก้ว bio เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 3 บาทจนถึง 4 บาทเลยนะคะต่อ1แก้วไม่รวมฝานะคะ ก็ถ้าหากว่าร้านเราคือสามารถเพิ่มมูลค่าได้ก็ลองดูค่ะ ใช้เป็นแก้ว bio ก็จะได้ช่วยกันรักโลกเนาะ นะคะ อันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นแก้วที่ส่วนมากเลยเนี่ยเราใช้กันอยู่ในร้านเครื่องดื่มเนาะนี่ก็มาแชร์ให้ค่ะ ซึ่งการพวกแก้วพลาสติกเนี่ยจริง ๆ แล้วอันนี้ก็คือแถมนิดนึงนะคะว่าจริง ๆ แล้วแก้วพลาสติกทั้งหลายเนี่ยค่ะไม่ได้เหมาะในการที่ว่าเอามาใช้ซ้ำนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราใช้ซ้ำอะค่ะหรือเรามาขัดสกอตไบรท์อะไรต่ออะไรเนี้ยบางทีพวกสารเคลือบอะไรพวกเนี้ยก็คือมันก็อาจจะมีการหลุดหรือมันอาจจะมีสารของพลาสติกอะไรพวกนี้ปนเปื้อนออกมาได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เหมาะสำหรับเอามาใส่เครื่องดื่มซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเอามาใช้ซ้ำจริง ๆ ก็คือต้องไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเอาไปทำกระบวนการของที่เขาไปเอาไปทำใหม่อะอย่างนั้นนะคะ อันนั้นใช้ได้ อันนี้ก็มาแนะนำให้นะคะ ส่วนแก้วแต่ละอย่างนะคะที่เน่อธิบายมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น PP เนื้อใส PP แบบ rigid เป็นเนื้อ PET เนื้อ bio หรือว่าเป็นแบบ gpps หรือแบบกระดาษแบบนี้นะคะ ก็ไปลองเลือกใช้ให้เหมาะกับร้านของแต่ละท่านได้เลยนะคะ นี่ก็มาอธิบายให้ประมาณนึงค่ะ น่าจะพอเป็นไอเดียเนาะเพราะว่ามีคำถามเข้ามาว่าอยากจะรู้ว่าแก้วแต่ละอย่างเป็นยังไงควรเลือกใช้ยังไงนะคะ สรุปแล้วการเลือกใช้ก็คืออยู่ที่เราเนี่ยแหละค่ะว่าเราเหมาะกับใช้แก้วแบบไหนหรือต้นทุนร้านเราเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะคะ ก็ไปลองเลือกตัดสินใจกันเอาค่ะ แต่นี่ก็เชื่อว่าคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากจะมีคอมเมนต์อะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูแบบไหนก็แจ้งมาได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวเน่ก็จะหาเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแก้วต่างๆเนี่ยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee เอาไว้ได้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เวลาที่มีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะกับแก้ว 6 ชนิดค่ะ ที่เน่มาแชร์ให้นะคะ ก็หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ค่ะ ไปลองตัดสินใจดูกันได้นะคะ ว่าเราจะเลือกใช้เป็นแก้วแบบไหนดีค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ